ครับกราบสวัสดีครับเรามาพบเจอกันอีกหนึ่ง EP นะครับพี่ๆทุกท่านนะครับผม ต้นราม่านะครับอย่าลืมนะครับพี่ กด ไลน์ได้นะครับกดโทรได้เบอร์นี้เลยนะครับ 0947570556 นะครับพี่อย่าลืมนะครับ Facebook ต้นราม่านะครับ Facebook สุ บัณฑิตต้นนะ สุทธิพจน์ต้น นะครับพี่อย่าลืมนะครับพี่มาครับมาพี่มาองค์แรกกันเลยครับพี่มาเจอกันองค์แรกเลยนะครับพี่ นี่ครับพี่ นี่ครับองค์คดนี่ครับ คดนี่ครับลิงนะครับพี่เป็นลิงนะกับเป็นลิงหลวงปู่ดิ่งนะครับคดหลวงปู่ดิ่งนะครับพี่ นี่ครับ คดหลวงปู่ดิ่งนะครับพี่ แค่ข้างนะครับนี่เครื่องรางชั้นหนึ่ง หลวงปู่ดิ่งครับพี่600 บาทนะครับรวมส่งนะครับพี่คดหลวงปู่ดิ่ง600 บาทจ้ะพี่จ๋ารวมส่งนะจ๊ะพี่ คดหลวงปู่ดิ่ง600 บาทรวมส่งนะพี่เครื่องรางชั้นหนึ่งนะจ๊ะ600 บาทนะพี่ชอบโทรมานะ 0947570556 นะจ๊ะพี่จ๋า นี่ครับพ่อแก่ครับพี่พ่อแก่พี่เนื้อโลหะนะครับยุคทวาราวดีนะพี่ เก่ามากครับของคุณนะพี่คิกูยังอยู่เลยแต่มาแบบนี้เลยนะพี่ นี่ครับคาบสนิมหยกครับพี่ ดูนะครับพี่เอา600 บาทจ้าพ่อแก่600 บาทจ้าพี่รวมส่งนะจ๊ะพี่จ๋า นะพี่จ๋า นี่ครับพี่พระพิฆเนศนะครับเนื้อโลหะนะพี่ของขุดนะพี่นี่ครับสนิมหยกขึ้นเลยพี่ คิกุก็มีนะ ยุคทวารนะพี่ยุคทวารนะพี่นะเอา600 บาทจ้า พระพิฆเนศนะจ๊ะพี่ นี่ครับเทพเจ้าแห่งความสำเร็จเทพเจ้าแห่งโชคลาภ นี่ครับพี่ ยุคทวารนะครับเอา600 บาทจ้าพี่จ๋าพี่จ๋า600 บาทนะจ๊ะพี่นี่ครับพี่มีด นี่ครับมีด มียันหลวงพ่อเดิมนะพี่แต่ไม่ใช่หลวงพ่อเดิมนะ ครับพี่อันนี้เป็นกระดูกช้างนะพี่ นี่ครับเป็นกระดูกช้างนะพี่ เหมาบ้านมาได้พี่นี่ครับนี่ครับหลวงพ่อโอดวัดจันทร์เสนนะพี่นะนี่ครับพี่ นี่ครับ ชาวบ้านเขา เอามาให้ ลุงที่เป็นทหารนะครับผมก็ไปเหมาเขามาอีกที นี่นะครับพี่กระดูกช้างนะครับพี่โอ้แค่ ช้างนี่ก็ดีสุดยอดแล้วครับดีทุกอย่างยันขี้ช้างครับแม้กระทั่งหางช้างกระดูกช้างก็ของมงคลในตัวพี่ พี่ดูนะครับพี่ ผมเอา 1,000 บาทนะพี่ดูความใหญ่ยาวอย่างนี้ นี่นะ นี่นะพี่ มีดหลวงพ่อโอดวัดจันเสนนะครับพี่มีดหลวงพ่อโอดนะครับพี่ตามสภาพแบบนี้เลยนะ 1,000 บาทนะพี่นะ 1,000 บาทนะครับมีดหมอนะพี่มีดหมอครับมีดเหน็บนะครับพี่ดูนะครับหลวงพ่อโอดศิษย์ หลวงพ่อเดิมจ้ะพี่จ๋าอ่ะดูนะพี่นะ ดูนะครับพี่ดูนะ นี่หลวงพ่อโอดนะครับหลวงพ่อโอดไม่ใช่หลวงพ่อน้อยนะพี่หลวงพ่อโอดนะจ๊ะ ศิษย์หลวงพ่อพรหมหลวงพ่อเดิมเนี่ยแหละครับพี่ หลวงพ่อโอดประจำเสนจ้า โอ้โหมาแล้วจ้ะพี่ พระกุลพบุรีเนื้อดินครับพี่หลวงพ่อจุก แบบนี้เลยพี่เอา600 บาทนะรวมส่งกับพี่ เก่าๆแบบนี้เลยนะพี่เก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋า นี่ครับพี่เก่าๆแบบนี้เลยนะหลวงพ่อจุกเนื้อดินลพบุรีจ้ะพี่นี่ครับพระกุลพบุรีนะหลวงพ่อจุก เนื้อดินจ้า600 บาทจ้ะพี่รวมส่งให้เลยนะ นี่ครับทีเด็ดครับ นี่ฮะ รูปถ่ายมีประหลอดนะพี่ จับขอบเงินหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่า โหพี่ต้องเวียกลางแดดดูครับพี่โหประหลอดเต็มเลยนะพี่ เลี่ยมเงินนะพี่นะเนี่ยฮะเลี่ยมเงิน เลี่ยมเงินเลยพี่เลี่ยมเงินแบบนี้พร้อมใช้เลยนะหลวงปู่สุขครับพี่ 1,000 บาทจ้ะพี่ รูปถ่ายหลวงปู่สุขมีประหลอดครับเลี่ยมเงินขึ้นคอใช้ได้เลย 1,000 บาทจ้ะพี่จ๋า 1,000 บาทจ้าชอบโทรมานะ 094-757-0556 ชอบทักมานะพี่นะทักไลน์มาได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋า นี่ครับโอ้โหพระปิดตาพ่อทัดปาน เขาอ้อพี่ เนื้อขันลงหิน ปางนี้หายากนะพี่นะพิมพ์นี้หายากนะพี่นะพระปิดตาพ่อท่านปานเขาอ้อเนื้อขันลงหินจ้ะพี่พ่อท่านปานเขาอ้อ เป็นพิมพ์อีกหนึ่งพิมพ์นะครับพ่อท่านปานนะครับที่หายากนะครับ องค์นี้800 บาทจ้ะพี่พ่อท่านปาน800 บาทนะครับพระเกจิสายใต้ยุคเก่ายุคโบราณบรมอาจารย์แห่งเขาอ้อนะจ๊ะพี่จ๋า800 บาทจ้า นี่ครับพี่ พระปิดตาวัดแหลมทราย นี่ครับสายใต้ ดูการเดินยันพี่ พระปิดตาวัดแหลมทรายนะพี่นะวัดแหลมทรายสายใต้นะพี่800 บาทจ้า800 บาทรวมส่งให้นะจ๊ะพี่จ๋าชอบโทรมาแพงไปก็โทรมาต่อได้แพงไปก็โทรมาคุยได้ชอบองค์ไหนก็โทรมาคุยนะ 0947570556 นะจ๊ะพี่จ๋า พระปิดตาวัดแหลมทรายสายใต้จ้ะพี่800 บาทนะ รวมส่งให้เลย นี่ครับ พระปิดตาเขาอ้อ พอทันปานเก่าๆแบบนี้เลยพี่ได้มาใหม่นะองค์เนี้ย พระเพิ่งได้มาเลยนะจ๊ะพี่จ๋าพระเพิ่งได้มานะ800 บาทจ้าพ่อทันปานเขาอ้อจะพี่800 บาทจ้า รวมส่งให้นะชอบทักมาได้ครับ 094-757-0556 นะจ๊ะพี่จ๋า เหรียญนะครับเนื้อทองฝาบาทหลวงพ่อกลวย ครับพี่รุ่นแรกครับหลวงพ่อกลวยรุ่นแรกเนื้อทองฝาบาท800 บาทจะพี่รวมส่งให้เลย นี่ครับพี่800 บาทนะพี่ดูรอยตัดนะ นี่ครับพี่ดูรอยตัดนะพี่นะ พี่ดูด้านหลังนะจ๊ะ ดูห่วงนะพี่ดูด้านหลังนะพี่800 บาทครับหลวงพ่อกลวยจะพี่จ๋า พี่ดูนะ800 บาทครับ นี่ครับพี่เนื้อทองฝาบาทจ้า800 บาทครับรวมส่งให้เลยนะจ๊ะพี่จ๋า นี่ครับเหรียญอัปปาก้าปี21หลวงพ่อกลวยเนื้ออันปาก้า หลังหนุมานยอดนิยมครับ800 บาทจ้ะพี่ปี21 800 บาทนะครับพี่รวมส่งให้นะจ๊ะเหรียญหลวงพ่อกลวยหลังหนุมานปี21ปี21จ้ะพี่เนื้ออันปาก้า นะพี่นะ800 บาทรวมส่งให้นะจ๊ะพี่จ๋า ส่วนองค์นี้ครับพี่ เหรียญหลวงพ่อกลวยลมดำนะจ๊ะพี่จ๋าทองแดงลมดำ800 บาท800 บาทจ้ะพี่จ๋า หลังยันนะจ๊ะหลังยันนะหลังยันนะ800 บาทจ้ะพี่800 บาทจ้ะพี่ชอบองค์ไหนสแคปรูปส่งมานะจ๊ะพี่เบอร์โทรนี่นะ 094-757-0556 แอดไลน์มาได้นะจ๊ะพี่จ๋าเบอร์นี้เลยนะ Facebook ต้นละมา Facebook สุบัณฑิตต้นนะ นี่ครับพี่เหรียญนี้เป็นเหรียญสุดท้ายของ EP นี้แล้วนะครับพี่พบเจอกันใหม่ใน EP นี้ EP หน้านะครับพี่ EP นี้ต้องกราบขอบพระคุณมากนะครับ อย่าลืมนะพี่โทรมาแอดไลน์มานะผมรอพี่ๆอยู่นะ